สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าแบดมินตัน Yonex รุ่นใหม่เลยนะครับ ก็ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ครับก็ใครกดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ครับตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบดมินตัน Yonex รุ่นใหม่เลยนะครับ เป็น รุ่น Yonex Powercushion Eclipsion Z นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ทู นะครับ เป็นตัว สอง นะฮะ เป็น jp นะครับผม ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ นะครับ jp นะฮะ แล้วก็จะมีรองเท้านะครับ รองเท้า ชิปในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มีรองเท้ากับคู่มือนะฮะ นี่เลยครับ ตัวรองเท้า เท่มากเท่มากนะครับ Eclipsion เนี่ยก็ยังคง ที่จะ เป็นวัสดุที่ ทนนะครับ ทนแล้วก็เป็นรองเท้าที่ ทำให้การเล่นแบดมินตันเนี่ยนะครับเป็น safety ที่สุดนะครับ แล้วก็ทนที่สุดนะฮะตัวนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ศูนย์เท่าไหร่ศูนย์สองละศูนย์สองนี่ก็เริ่มจะเป็น หนังผสมยางแล้วนะครับ ก็พอศูนย์สามก็เป็นยางล้วนละนะฮะ พอ Eclipsion Z เนี่ยก็จะเป็นยางละ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ยางล้วนเลยนะครับ ยางล้วนเหมือนคล้ายๆกับตัว Eclipsion ตัวก่อนนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจาก ตัวซับด้านในนะครับ ซับด้านในแล้วก็พื้นนะพื้น เดี๋ยวเปลี่ยนยังไงเรามาดูกันดีกว่านะครับ เรามาดูรองเท้าคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็จะเป็น ตัวยางนะครับ ตัวตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นยางนะฮะ แล้วก็โลโก้สีแดงนะครับ นะ ตรงที่เราใช้ลากเท้าเนี่ยเขาทำเป็น ปุ่มนูนขึ้นมาเลยนะฮะ ปุ่มนูนขึ้นมา นะครับ คือลากให้สึกกันไปเลยนะฮะ ลากให้สึกกันไปเลย นะครับ นะฮะนี่นะครับ แล้วก็ตัว ซับด้านในเนี่ยครับ ตั้งแต่ศูนย์สามมาแล้วนะครับ ที่รองเท้าไม่มีลิ้นนะครับ รองเท้าไม่มีลิ้นนะฮะ แล้วก็มา Eclipsion แล้วก็มา Eclipsion Z ตัวตัวเนี้ยนะฮะ ตัว ทู เนี่ยนะครับ ตัว ทู ผ้ามันจะ ยืดมากขึ้น แล้วก็รูระบายอากาศใหญ่ขึ้นนะครับ ตัว Eclipsion Z ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นผ้าทึบๆหน่อยนะครับ ซึ่งอาจจะ ระบายอากาศไม่ดีเท่าตัวตัวสองนะครับ นะฮะ แล้วก็ซับด้านในเหมือนเดิมครับหนาๆเหมือนเดิมเลยนะฮะ ครับ นะฮะที่ Eclipsion ตัวเก่าเนี่ยมันก็จะเป็น ยางยางยืดยืดหน่อยนะครับใส่แล้วอาจจะใส่นานๆไปเนี่ยอาจจะมีแบบยืดยืดย้วยๆนิดนึงนะครับยืดยืดย้วยๆนึงเพราะว่ามันไม่ได้เย็บขอบเหมือนอย่างนี้นะ ตัวนั้นมันจะแบบเป็น ขอบใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เย็บแน่นแล้วก็ผ้าเขาจะนิ่มกว่านี้นะฮะตัวนี้ผ้าก็เป็นยืดนะครับแล้วก็ถักให้มันแน่นขึ้นคือ มันไม่ย้วยอ่ะนะครับมันไม่ค่อยย้วยนะฮะ นะครับก็จะตามข้อเท้าเรานะครับตามข้อเท้าเรานะฮะ นะครับส่วนที่เปลี่ยนไปโดยชัดเจนก็คือดอกยางนะครับตอนนี้ Yonex มาทำดอกยางเป็นแบบ เอ่อเมื่อก่อนจะเป็นลายรังผึ้งใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลายแบบเขาเรียกลายอะ ดาวกระจายนะ <laughs> ดาวกระจายเนี่ยนะฮะเป็นดาวกระจายแบบนินจานะครับซึ่ง ตัวเนี้ยมันหนึบแล้วมันก็ เคลื่อนตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับเคลื่อนตัวได้ดียิ่งขึ้น นะครับเป็นดอกยางแบบใหม่ นะฮะ non marking นะครับ แล้วก็จะเป็น Power Cushion Plus นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วข้างในก็จะเป็นแผ่น carbon plate ข้างในนะครับ ตัว ฝ่าเท้าเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับแข็งๆนะครับพลาสติกเนี่ยมันจะมาถึงข้อเท้าแล้วก็ตรงข้างเท้านะตรงเขี้ยวนะฮะการพลิกด้านข้างนะครับเนี่ย นะฮะ ตัว Eclipsion ตัวเก่ามันยังมีเว้านะแต่ตัวนี้คือแบบทำเรียบมาเลย ทำเรียบมาเลยนะฮะทำเรียบมาหน่อยแล้วก็มาเว้าเล็กน้อยตรง ตรงข้างเท้าด้านในนะครับ นะฮะ ตรงนี้ถือว่าใครเท้าเว้ามากๆเลยก็อาจจะ จะมีปัญหานิดนึงนะครับ นะฮะ มันเท้าแบนใส่ได้นะครับเท้าแบนใส่ได้เท้าเว้าไม่เยอะใส่ได้แต่เท้าเว้ามากๆเนี่ยอาจจะอาอาจจะต้อง เปลี่ยน insole ด้านในนะครับ insole ด้านในที่มันมีซับนูนรองรับอุ้งเท้าขึ้นมานะฮะ ครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนมากครับก็จะมี ดอกยางมีวัสดุด้านด้านหน้านะครับจากที่เป็น เป็นยางแบบตะข่ายใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นยางแบบเม็ดๆนะฮะ ครับ ด้านหน้าเนี่ยตัวรองเท้าด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ Yonex ทำนูนขึ้นมาขึ้นมานะฮะขึ้นมาเพราะว่าตัว Eclipsion เก่าเนี่ยเขาจะ เละแบนแบบนี้เลย แบนแบบนี้เลย คือข้อดีของมันก็คือที่ไอตัวเก่าเนี่ย คือมันมันล้างกับหน้าเท้าเราเนี่ยทำให้เราก้าวได้เร็วขึ้นนะฮะแต่ว่าพอตัวตัวใหม่เนี่ยนะครับ เขาก็จะทำโป่งขึ้นมานิดนึงแต่ไม่เยอะนะไม่เยอะเท่าพวกหกห้าพวกเอ่อ อะไรพวกเนี้ยนะครับ พวกนั้นเขาจะเน้นใส่สบายหน่อยนะครับ ตัวนี้เขาจะ มีนูนขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังแต่ยังตรงปลายเท้าก็ยังแบนอยู่นะครับ แต่ มาอุ้งอุ้งเท้าเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ข้างหลังก็เป็นคำว่า Z นะครับ Z ตรงนี้ไซส์เอ่อ ยี่สิบหกจุดห้า เซนนะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็น ก็เป็น เจ พี นะครับ อี แอล แซด ทู เฉยๆนะฮะ อี แอล แซด ทู เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าไซส์ ยี่สิบหกจุดห้า หนัก เท่าไหร่นะครับ ชึบ ไซส์ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ หนัก สามร้อยสามสิบหก กรัมนะครับ ต่อข้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ มีน้ำหนักด้วยวัสดุของมันนะครับ คือ รองเท้าเนี่ยมันเน้นทนเน้น safety นะครับ เน้น safety ซึ่งมันจะเบาเหมือนพวกแอรัสไม่ได้นะครับ เหมือนพวกแอรัสไม่ได้ หกห้า ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันเน้นทนนะครับ เน้นทนแล้วก็เน้น safety ดู ดูตัวล็อกข้อเท้าดิ นะ เป็นพลาสติกคือแข็ง แล้วก็ให้มาเยอะมากนะครับ ให้มาเยอะมาก นะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีน้ำหนักด้วยด้วย หน้ารองเท้าก็เป็นยางนะครับ มันจะทนกว่าหนังอยู่แล้วนะฮะ นะครับ Eclipsion นะฮะ น้ำหนักมันก็จะไปพอกับพวก Comfort นะครับ Comfort คือเน้นนุ่มนะครับ พื้นเขาก็จะให้มาเยอะนะครับ Comfort นะฮะ แล้วก็ใช้ Eclipsion ไอ ให้ Power Cushion เขา Power Cushion พัดมาเยอะ โอ้ย Eclipsion Power Cushion อยู่เนี่ยนะฮะ ให้มาเยอะนะครับ ก็เลยมีน้ำหนักหน่อย แต่ตัวนี้ก็มีน้ำหนักด้วยวัสดุของมันนะครับ แต่ว่า ดูแล้วก็ไม่มีผลอะไรกับกับการวิ่งมากอะ <laughs> นะฮะ เพราะว่าตัวตัวตัวหน้าหน้ารองเท้าเนี่ยเขากดลงมาหน่อยนะครับ ปลายรองเท้าเนี่ยกดลงมาหน่อย ทำให้การเคลื่อนตัวก็ดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้นเร็วขึ้นนะฮะ นี่ครับ นะฮะก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex Powercushion Eclipsion ทู นะครับ เป็น เจ พี นะ ตัวนี้เป็นสีดำแดงนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ